ตอบทุกอย่างที่อยากรู้เกี่ยวกับ Thailand Pass และคำถามที่พบบ่อย 3 ธันวาคม 64 ช่วงนี้ดูคอมเมนต์แล้วจับอารมณ์ได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็กำลังกังวลนะครับว่าทางคนจัดการประเทศของเราเขาจะเปลี่ยนเขาจะหักหัวปิดประเทศหรือไม่ก็เพิ่มวันกักตัวหรือแม้กระทั่งคนที่ใกล้วันเดินทางแล้วอีกไม่กี่วันก็จะขึ้นเครื่องบินก็ยังกังวลว่าจะมีอะไรเปลี่ยนกระทันหันเนี่ยคือเอาไม่ได้ฟันธงนะแต่เอาคิดว่ายังไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆหรอก เพราะว่าเขามีมาตรการรับมืออะไรหลายอย่างแล้วก็พิธีกรรมพิธีการของเขาที่วางมาตั้งแต่ต้นเนี่ยแหละเป็นตัวฝังความเชื่อของเขาว่าเปิดได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรักษาหน้าด้วยเพราะว่าถ้าปิดไปตอนนี้เนี่ยคือที่เปิดมาเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบว่าลดวันกักตัวเหลือ1วันหรืออะไรเนี้ยก็รักษาหน้าอีกนั่นแหละฉะนั้นน่าจะอยู่ได้อีกสักพักใหญ่ๆเลย ครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยลิงก์นี้จากกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศนะครับเชื่อถือได้แน่นอนเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คือเป็นคำถามที่พบบ่อยดูแล้วก็คือแทบจะทุกประเด็นเกี่ยวกับ Thailand Pass เลยก็คือเริ่มต้นที่อันแรกเลยนะครับคำถามทั่วไปเกี่ยวกับการลงทะเบียน ก็คือออฟอาจจะไม่ได้อ่านตามนี้หมดก็คือจะเอาอธิบายตามความเข้าใจของออฟนะครับการเข้าประเทศไทยเพื่อการท่องเที่ยวทั้ง3รูปแบบต้องลงทะเบียน Thailand Pass หรือไม่3รูปแบบก็คือ Test and Go กักตัว1คืนสำหรับเพื่อนๆ63ประเทศซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้มีการเพิ่มรายชื่อนะแล้วก็แบบที่2คือ Sandbox สำหรับผู้โชคร้ายที่ไม่ได้อยู่ใน63ประเทศซึ่งทั้ง2กลุ่มทั้ง Test and Go และ Sandbox ก็จะต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้วทั้งคู่ถึงจะเข้ามาได้ Sandbox ก็คือตอนนี้เป็นอยู่ในพื้นที่7คืนนะครับ Test and Go ก็กักตัว1คืนแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เข้าแบบกักตัว Alternative Quarantine 10 คืน ก็คือเนี่ยคือ3รูปแบบก็คือทุกอย่างทุกคนคนไทยหรือต่างชาติเข้าไทยแบบไหนก็แล้วแต่ต้องขอ Thailand Pass เพราะว่ามักจะมีคนถามอยู่เรื่อยถ้าเป็นลักษณะนี้ล่ะต้องขอ Thailand Pass ไหมถ้าอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นล่ะถ้าเป็นเด็กล่ะถ้าบลาบลาบลาต้องขอหมดทุกคนครับ ไม่เว้นคนไทยหรือต่างชาติก็ต้องขอ ควรลงทะเบียน Thailand Pass ล่วงหน้าก่อนวันเดินทางเป็นเวลาเท่าไหร่ในนี้บอกว่าลงทะเบียนล่วงหน้าอย่างน้อย7วันก่อนเดินทางแล้วก็แน่นอนต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนมีใบรับรองการฉีดวัคซีนซึ่งควรจะมีวันฉีดโดสแรกด้วยเพราะว่าบางคนนี้อย่างเช่นใบรับรองใบฉีดวัคซีนของ EU นี่มีแต่โดส2ใช่ไหมก็มีแค่บางคนที่อาจจะมีโดสแรกคือใบของโดสแรกเนี่ยมันไม่ต้องก็ได้แต่เราต้องจำวันฉีดโดสแรกเพื่อมากรอก Thailand Pass อันนี้ที่พูดถึงว่ามีแค่ใบฉีดโดส2ก็ได้นี่สำหรับใบ EU COVID-19 Certificate อย่างเดียวนะครับแต่ของประเทศอื่นๆก็จะต้องระบุทั้งคู่แล้วก็ ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่าไหร่นี่จริงๆ7วันเนี่ยก็ถือว่าทันนะถมเถนะเพียงแต่ว่าหลายๆคนก็จะใจร้อนว่า บางคนแบบโผล่มาอีกตั้งเดือนหนึ่งกว่าจะไปโอ้เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ก็จริงๆแล้วเขาจะรีบทำให้กับคนใกล้เวลานะครับก็คือถ้าเรามาลงสัก7วันก่อนเดินทางปุ๊บเนี่ย เราก็รอไปแล้วก็ถ้าเกิดใกล้วันแล้วสัก3 ถึง 4วันล่วงหน้ายังไม่ได้จริงๆก็ทวงไปเลย เนี่ยครับตามหน้าจอเนี้ยเบอร์โทรหรือไม่ก็อ่านอีเมลอันนี้หรือว่าติดต่อสถานทูตไทยในประเทศที่เราอยู่ก็ได้ตามหน้าจอนี้เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ ไม่ต้องกลัวนะครับทันแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าใกล้วันแล้วยังไม่ได้แล้วใจร้อนก็ส่งกระทุ้งเขาไปเลยส่วนมากถ้าอีกไม่กี่วันก็เดินทางแล้วเราส่งไปนะเดี๋ยวไม่นานเขาก็ทำให้เพราะว่าอันนี้คือเราประสบการณ์หลายคนมากแล้วที่เป็นแบบนี้ สามารถเปลี่ยนกำหนดการเดินทางหลังจากที่ได้ลงทะเบียนและได้รับ QR code ได้แล้วหรือไม่ แล้ว QR code ที่ได้รับยังสามารถใช้ได้หรือไม่ ก็อาจจะเช่นเครื่องบิน delay หรือเปลี่ยน flight บินหรือคือมันไม่ตรงกับของเดิม คือหลังจากที่เราได้ QR code แล้วเกิดมีปัญหาพวกนี้สามารถทำได้ในกรณีหมายถึงว่าเปลี่ยนกำหนดการเดินทางได้อย่างเช่นกรณีมีการเปลี่ยนเที่ยวบินผู้เดินทางสามารถเปลี่ยนเที่ยวบินได้ไม่เกิน72ชั่วโมง หลังจากเที่ยวบินเดิมที่ได้ลงไว้กับ Thailand Pass มันจะมีถามอยู่ว่าถึงไทยวันไหน อันนั้นน่าจะ72ชั่วโมงหลังจากอันนั้นแหละถึงไทยวันไหน ก็ดูตามตั๋วเครื่องบินนะครับเหยียบสนามบินที่ไทยวันไหนกี่โมงก็อันนั้นแหละ อ๋อแต่เขาไม่ได้ถามว่าเวลาไหนนะถามแค่วันไหนเฉยๆฉะนั้น72ชั่วโมงนับจากอันนั้น ก็คือไม่ต้องขอ Thailand Pass QR Code ใหม่ไม่ต้องขอถ้าอยู่ภายใน72ชั่วโมงจากเวลาที่เราได้กรอกเอาไว้ แต่ว่าเอกสารอื่นๆยังต้องมีความสมบูรณ์และมีอายุการใช้งานตามที่กำหนดหมายถึงว่าอย่างถ้าคนไทยก็มีแต่ใบจองโรงแรมใช่ไหมก็ต้องส่งเปลี่ยนใหม่ หรือถ้ามันกระทันหันมากเลยแบบว่าพรุ่งนี้จะขึ้นเครื่องบินอยู่แล้วอ่ะมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเกิดอีกหลายวันก็อาจส่งไปเปลี่ยนกับโรงแรมเลยว่าเปลี่ยนเป็นวันไหน คือเอกสารอื่นต้องถูกต้องยกเว้น QR code ก็มีอายุ72ชั่วโมงหลังจากที่เราได้กรอกเอาไว้ มีบางคนบอกว่ามันอยู่ได้3เดือนนะอะไรอย่างนี้คือถ้าเพื่อนๆเอาแอปสแกน QR code ของมือถือของเราอ่ะยิง QR Thailand Pass เนี่ยมันจะขึ้นได้ QR วันไหนแล้วก็มีอีกเวลาหนึ่งอ่ะหมดวันไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นไม่เกี่ยวนะ เอามีตัวอย่างนะครับถ้าเราเอายิง QR Thailand Pass ด้วย มือถือของเราเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้ คล้ายๆอย่างนี้แล้วก็เนี่ยมีวันออกละกันวันออกวันนี้แต่ว่าวันเนี่ย expire date ก็คือวันนี้ ประมาณ3เดือนเนี่ยซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะถามสถานทูตแล้วเขาบอกว่ายืนยันเราก็อธิบายไปส่งรูปนี้ไปเลยแหละยืนยัน ว่ายังไงก็72ชั่วโมงหลังจากเวลาที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้อันนี้คือไม่รู้มีไว้ทำไมนะไม่รู้เหมือนกัน สำหรับการเดินทางแบบครอบครัวหรือเป็นกลุ่มสามารถส่งเอกสารการเดินทางแบบเป็นกลุ่มได้หรือไม่ ได้ในกรณีที่เฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า12คือ0ถึง11เนี่ยสามารถตอนลงทะเบียนมันจะมีช่องให้ติ๊กว่าเดินทางพร้อมกับอายุต่ำกว่า12หรือไม่พอเราติ๊กปุ๊บมันก็จะให้กรอกข้อมูลเหมือนของเราเด๊ะเลยฉะนั้นก็คือเหมือนว่ากรอกไปพร้อมกันในครั้งเดียวได้สำหรับอายุ0ถึง11นะครับส่วนอายุ12ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็ลงทะเบียนแยกต่างหาก อันนั้นคือที่ว่าอายุ0ถึง11นี่คือกรณี Test and Go กักตัว1คืนแต่พอมาเป็นแบบ Sandbox ที่ต้องอยู่ในพื้นที่7คืนตลกมากก็คือเมื่อกี้เอาบอก0ถึง11ใช่ไหมอันนี้คือให้0ถึง17เลยลงทะเบียนพร้อมกับผู้ปกครองได้ อันนี้คำถามคำตอบยาวแต่เราอธิบายสั้น หลังจากที่ผ่านไอ้กฎเกณฑ์ของเขาแล้วเนี่ยอย่างเช่นกักตัว1คืนแล้วผลเป็นลบแล้วเพราะมันจะมีการตรวจโควิดตอนกักตัวหรือว่าผ่าน Sandbox 7คืนแล้วก็อาจผลตรวจเป็นลบแล้วก็สามารถเดินทางในประเทศไทยได้อย่างอิสระหรือไม่คำตอบคือใช่ ก็คือถ้าผลตรวจแล้วเป็นลบก็ออกจากที่หมายถึงว่าถ้า Test and Go ก็ไปได้เลย ถ้าเป็น Sandbox ก็อยู่ครบเวลา7คืนแล้วก็ไปได้เลยเหมือนกัน อิสระทุกพื้นที่ทั่วไทยแต่วงเล็บเช็คกฎระเบียบของจังหวัดที่จะเดินทางเข้าก่อนว่าเขามีอะไรบ้าง หากไม่มีโทรศัพท์มือถือจะแสดง QR code ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ได้อย่างไรก็ต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษ แล้วกรณีแวะเปลี่ยนเครื่องล่ะเพราะว่าถ้าเป็น Test and Go กักตัว1คืนเนี่ยเขาอนุญาตให้แค่63ประเทศแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเครื่องในประเทศที่เขาไม่ได้อนุญาตล่ะคือมันได้ไหมแล้วก็อะไรจะต้องขอ Thailand Pass ของประเทศนั้นไหมอย่างสมมติตุรกีเนี่ยไม่ได้อยู่ใน63ประเทศถ้าเรานั่ง Turkish Airlines ไปต่อเครื่องที่อิสตันบูลตุรกีเนี่ยมันจะเข้าข่ายไหมเหมือนเข้าข่ายไปเหยียบตุรกีต้องทำอะไรอีกไหมอย่างเงี้ยคือถ้าแค่เปลี่ยนเครื่องเฉยๆนะครับไม่ได้ถือว่าเข้าประเทศ ถ้าต่อเครื่องระยะเวลาไม่เกิน12ชั่วโมงและก็ไม่ได้ออกนอกตม.อันนี้ได้แต่ถ้าต่อเครื่องเกิน12ชั่วโมงต่อให้ไม่ได้ออกจากตม.อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ แต่ถ้าต่อเครื่องและมีการออกนอกตม.แม้จะแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ตามอันนี้ไม่ได้ ครับสรุปว่าสามารถต่อเครื่องประเทศอื่นได้ในกรณีที่ต่อเครื่องไม่เกิน12ชั่วโมงและก็ไม่ได้ออกนอกตม.เท่านั้นนะครับ หมวดถัดมาก็คือคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนถ้าสมมุติว่าเราได้แบบยกเว้นการกักตัวคือเขาบอกไม่กักตัวแต่ความจริงคือกัก1คืนในโรงแรมเพื่อรอผลตรวจนะครับ ก็ณวันที่พูดคือเป็นแบบนี้นะต้องเช็คกฎระเบียบอีกทีนึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับอยากจะกักตัวแค่1คืนเนี่ยจะต้องอยู่ในประเทศที่ได้รับการยกเว้นเนี่ยไม่น้อยกว่า21วันติดต่อกันสามารถพำนักได้หลายประเทศ แต่รวมแล้วไม่น้อยกว่า 21 วันอย่างยุโรปเนี่ยประเทศติดกันหมดก็ไปอยู่หลายที่ได้เลย แต่รวมแล้วไม่น้อยกว่า 21 วัน แล้วก็อยู่ใน 63 ประเทศที่เขาอนุมัติ แล้วก็จะมีคนถามว่าอ้าวแล้วกรณีอยู่ไทยอยู่แล้วล่ะ อย่างเช่นคนจะไปเที่ยวหรือไประยะสั้นน่ะมันน้อยกว่า 21 วันน่ะมีสักกี่คนที่จะไปมากกว่า 21 วัน แล้วพอขากลับมายังได้แบบกักตัว1คืนอยู่หรือไม่ คำตอบคือถ้าเดินทางจากไทย ไป 63 ประเทศที่ได้รับการยกเว้นแล้วกลับมาไทย ถึงจะน้อยกว่า 21 วันก็ไม่เป็นไร แค่ว่าในโปรแกรมการเดินทางของเราเนี่ยจะไม่ไปแวะประเทศที่อยู่นอก 63 ประเทศเท่านั้นเอง ถ้าเราไปวนๆอยู่กี่ประเทศก็ตามแต่อยู่ในประเทศที่ได้รับการยกเว้น ถึงแม้ไม่เกิน 21 วัน ก็สามารถกลับไทยแบบที่กักตัว 1 คืนได้ หมวดถัดมาคำถามเกี่ยวกับเอกสาร ก็อย่างที่บอกครับมันมี 3 รูปแบบ ซึ่งเพื่อนๆส่วนใหญ่คงจะเป็นแบบ Test and Go คือกักตัว 1 คืนอยู่แล้ว สำหรับคนโชคร้ายไม่ได้อยู่ใน 63 ประเทศก็คือ Sandbox 2 กลุ่มนี้คือต้องฉีดวัคซีนครบโดส แล้วเว้นอย่างน้อย 14 วันก่อนเข้าไทยไม่นับวันฉีด ส่วนอันนี้ Alternative Quarantine ต้องกัก 10 คืนสำหรับคนไม่ได้ฉีดวัคซีน เอกสารที่ต้องใช้ก็มีพาสปอร์ตหมายถึงว่าใช้ในการขอ Thailand Pass นะครับ ทุกอย่างก็คือถ่ายเป็นรูปภาพไว้อัปโหลดเข้า Thailand Pass แล้วก็ถัดมาคือใบรับรองฉีดวัคซีน แน่นอนถ้าเป็นยุโรปใช้แค่โดส 2 ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอื่นๆที่เหลือที่ไม่ใช่ยุโรปก็ต้องมีระบุครบทั้งวันฉีดโดสที่ 1 และโดสที่ 2 ยุโรปใช้โดส 2 ได้นี่เขาไม่ได้บอกแต่ว่าคนส่วนใหญ่มันมีแค่นั้นจริงๆ แล้วเราก็ลองมาแล้วก็โอเค แต่ว่าเราต้องทราบวันฉีดโดสแรกด้วยเพื่อที่จะมากรอก ก็คือทั้ง Test and Go และก็ Sandbox ก็ต้องมีใบรับรองฉีดวัคซีนทั้งคู่ แล้วก็ประกันคนไทยไม่ต้องซื้อนะครับพาสปอร์ตไทยไม่ต้องซื้อนี่ไง Thai National are not required คนไทยไม่ต้องซื้อประกันคือพาสปอร์ตไทย ถ้าคนไทยแต่ว่ามีพาสปอร์ตต่างประเทศ ก็ต้องซื้อประกัน คือพาสปอร์ตไทยอาจจะหมดอายุไปแล้วไม่ได้ต่อหรืออะไรเงี้ย มีเฉพาะพาสปอร์ตต่างประเทศก็ต้องซื้อประกัน คือนับว่าคนไทยหรือไม่ใช่คนไทยก็คือนับที่พาสปอร์ต แล้วก็ประกันก็คือเฉพาะชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติคือคนที่ไม่ได้มีพาสปอร์ตไทยทุกคน ก็ประกันวงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์ จะมากกว่าก็ได้ ก็คือใช้ประกันที่มีในประเทศตัวเองก็ได้ ใช้ประกันของตัวเองได้ แต่ว่าต้องระบุวงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์ แล้วก็ข้อยกเว้นสำหรับ expat ก็คือชาวต่างชาติที่มาทำงานในประเทศไทย สามารถใช้หนังสือรับรองจากนายจ้างได้ แต่หนังสือรับรองอะไรออฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ถัดมา ถัดจากประกันย้ำนะครับ คนไทยพาสปอร์ตไทยไม่ต้องซื้อ แล้วก็ใบจองโรงแรมอันนี้ทุกคน ถ้าเป็น Test and Go กักตัว 1 คืน ก็คือจองโรงแรมชาพลัส หรือ AQ 1 คืน Sandbox ก็ต้องจอง 7 คืน ส่วนไม่ฉีดวัคซีนก็ 10 คืน เวลาจองโรงแรมระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเราจองผ่านเว็บจองอย่าง Agoda หรือ Booking เนี่ย คือต้องดูราคาก่อน ถ้าราคาประมาณ 3,700 ถึง 5,000 เนี่ยก็จะเป็นราคาที่รวมคือราคาโรงแรมอาจจะต้องรวมค่าตรวจโควิดแบบ RT-PCR อ๋อแล้วต้องมีระบุในใบจองด้วยนะว่าตรวจ RT-PCR นะแล้วก็รวมค่ารถมารับที่สนามบินแล้วซึ่งจะราคาประมาณ 3,700 ถึง 5,000 ขึ้นไปคือแพงกว่านั้นก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ราคาประมาณ 3,700 ถึง 5,000 ต้องราคาประมาณนี้บางคนไปจองห้องแค่800 บาทซึ่งอันนั้นยังไม่รวมค่าตรวจโควิดส่วนใหญ่จะเป็นชาพลัสนั่นแหละที่ไม่ได้ระบุ แล้วก็พอตอนเราสมมุติจองจาก Agoda ปุ๊บเราก็ต้องส่งใบจองนั้นน่ะไปให้โรงแรมด้วยแล้วเขาก็จะเรียกเก็บค่าตรวจกับค่ารถรับที่สนามบินเพิ่ม ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วมันจะต้องประมาณ 3,700 ถึง 5,000 บางคนไม่รู้เรื่องไปจองแค่800แล้วก็ใช้แค่ใบจองของ Agoda มันก็ใช้ไม่ได้มันต้องมีส่งใบ Agoda น่ะไปให้โรงแรมให้เขาออกใบชื่อว่า Hotel Confirmation ให้กับเรา ส่วน Sandbox นี่เขาก็จะเป็นใบชื่อของเขาอยู่แล้วคือ Chaba Certificate ก็จองจากเว็บจองก็ได้แต่ต้องส่งให้โรงแรมไปออกใบ Chaba Certificate แล้วก็เรื่อง Sandbox นี่ถ้าเข้าภูเก็ตก็คือจองตรวจโควิดเอง ถัดมาคือวีซ่าไทย ก็ส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาแบบฟรีวีซ่าคือต้องอยู่ในประเทศประมาณ70กว่าประเทศที่เข้าไทยแบบฟรีวีซ่าได้ก็ไม่ต้องขอ แล้วก็ขอ Thailand Pass นี่เขาไม่ได้บังคับเรื่องวีซ่าคือเราก็มาตามปกตินั่นแหละตามตั๋วเครื่องบินนะครับถ้าเกิดเราซื้อตั๋วเครื่องบินมา3เดือนแต่เราไม่ขอวีซ่าก็รับรองเดี๋ยวมีปัญหากับตม.แน่นอนฉะนั้นก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมาตามเกณฑ์ของที่เราจะมาถ้ามาฟรีวีซ่าก็ไม่เกิน30วัน ครับซึ่งไม่เกี่ยวกับคนไทยอยู่แล้วเพราะคนไทยเข้าประเทศตัวเองไม่ได้ใช้วีซ่า มีตารางภาษาไทยด้วยเพิ่งเห็นก็มาดูกันได้แล้วก็อันนี้คือก่อนเดินทางนะครับเอกสารอีกอันนึงที่ไม่ได้อยู่ในตารางก่อนเดินทางไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจะต้องตรวจโควิดแบบ RT-PCR ไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกแล้วก็เอามาโชว์ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ หมวดต่อมาเอกสารเกี่ยวกับการรับรองการฉีดวัคซีนถ้าเด็กที่เดินทางยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสามารถกักตัวเหมือนผู้ปกครองได้หรือไม่ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นกักตัวแบบ Test and Go นะครับกักตัว1คืนเนี่ยเขายกเว้นเรื่องวัคซีนให้เฉพาะเด็กอายุ0ถึง11ปี ที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนที่มาพร้อมกับผู้ปกครอง แต่ถ้าอายุ12ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะต้องฉีดวัคซีนเหมือนผู้ใหญ่ คือกฎระเบียบเรื่องนี้ก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่งแต่ว่าล่าสุดก็คือเป็นแบบนี้ตามวันที่ออฟพูด อันนั้นคือ Test and Go กักตัว1คืนแต่ถ้าเกิดเป็น Sandbox เขายกเว้นเรื่องวัคซีนให้เด็กอายุ0ถึง17ไม่ต้องฉีดอายุ18ขึ้นไปก็จะต้องฉีดเหมือนผู้ใหญ่ บางคนก็ถามว่างั้นฉีดเข็มเดียวนับได้ไหมเพราะว่าประเทศที่อยู่ยังไม่ได้ให้เด็กฉีดเข็ม2ก็เขาบอกว่า <laughs> ยังไงก็ต้องฉีดเหมือนผู้ใหญ่คือฉีดวัคซีนครบโดสนะครับ ฉะนั้นก็ฉีดเหมือนผู้ใหญ่นะครับ Test and Go อายุ 12 ขึ้นไป Sandbox อายุ 18 ขึ้นไป อันนี้ควบกันเลยก็คือไทยยอมรับวัคซีนอะไรบ้างก็เนี่ยตามตรงนี้เลยก็คือ Sinovac AstraZeneca Pfizer Moderna Sinopharm Johnson & Johnson Sputnik V Covaxin ก็หมายความว่าถ้าฉีดวัคซีนพวกนี้ฉีดครบก็ถือว่าเข้าไทยได้แล้วก็สามารถฉีดไข้ได้ ฉีดไข้ก็คือเขาก็มีเกณฑ์อะไรของเขาแบบนี้นะ ประมาณว่าถ้าจะฉีดไข้เนี่ยสมมุติว่าโดสแรกเป็นไฟเซอร์โดส2ถ้าสมมุติเป็นโมเดอร์นาก็ต้องเว้น3สัปดาห์หรืออะไรเงี้ยตามเกณฑ์ตรงนี้ของเขาถ้าฉีดไข้ ผู้ลงทะเบียนต้องอัปโหลดเอกสารรับรองฉีดวัคซีนทั้งเข็ม1เข็ม2หรือไม่ใช่จะต้องอัปโหลดทั้งเข็ม1เข็ม2คือใบเดียวอาจจะบอกทั้งเข็ม1เข็ม2ภายในใบเดียวกันก็ได้นะถ้าใครมีเฉพาะใบ EU COVID-19 Certificate แค่ใบเดียวไม่มีอันอื่นๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆควรจะมีนะก็ลองดูอัปโหลดเฉพาะอันนั้นแหละ แต่ว่าต้องมีวันฉีดโดสแรกคือต้องจำได้แล้วก็กรอกไปหลายๆประเทศก็มีอย่างเช่นเยอรมนีก็มีเล่มเหลืองใช่ไหมก็อัพเล่มเหลืองไปด้วยก็ดีแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใบฉีดวัคซีนของเรามี QR code ก็ถ่ายแบบชัดๆเลยหรือถ้ามีเป็นไฟล์ในคอมพิวเตอร์ในมือถืออยู่แล้วเนี่ยก็ลอง crop เฉพาะ QR เขาจะมีช่องอยู่ว่าติ๊กเพื่ออัปโหลด QR code แล้วก็ใส่ไปปุ๊บเนี่ย ก็จะได้รับการพิจารณาเร็วขึ้น สรุปจากประสบการณ์ก็คือใบรับรองฉีดวัคซีนของเราควรจะระบุทั้งเข็ม1และเข็ม2จะแยกใบก็ได้หรืออยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันก็ได้แล้วแต่ บางคนก็สงสัยว่าอ้าวใบฉันไม่มี QR code น่ะได้ไหมได้ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เป็นมนุษย์คอยพิจารณาแต่ถ้าเกิดว่าใบของเรามี QR code แล้วเราก็ถ่ายรูปชัดมากๆหรือว่าเป็นไฟล์ในมือถือแล้วก็ crop จับภาพเฉพาะตัวสี่เหลี่ยม QR code ตรงนั้นแล้วก็อัปโหลดอีกช่องหนึ่งต่างหากเนี่ยก็อาจจะเร็วขึ้นเพราะว่าระบบก็จะอาจจะมาพิจารณาตรงนี้ให้เราก็อาจจะเร็วขึ้น ถ้าเคยติดโควิดแล้วหายจะเข้าไทยได้หรือไม่หมายถึงว่าได้แบบไหนด้วยอะไรเงี้ยนะก็ถ้าเคยติดโควิดแล้วหาย ก็คือเคยมีผลตรวจเป็นบวกใช่ไหมจะต้องได้รับวัคซีน1เข็มภายในระยะเวลา3เดือนหลังจากหายป่วย และก็มีใบรับรองแพทย์ที่ยืนยันว่าหายป่วยจากโควิดมาด้วยคือฉีดวัคซีน1เข็มแล้วก็มีใบรับรองว่าหายป่วยจากโควิดมาด้วยไอ้เรื่องกฎระเบียบตรงนี้ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่เป็นกฎที่เข้มงวดมากต้องได้รับ1เข็มภายใน3เดือนหลังจากที่หายป่วยด้วยและมีใบรับรองแพทย์ด้วย อันนี้คือคำถามเกี่ยวกับโรงแรม ในกรณีที่เที่ยวบินมาถึงไทยหลังเที่ยงคืน และ ต้องการเข้าไทยแบบยกเว้นการกักตัวต้องจองโรงแรมอย่างไร อันนี้คำตอบจาก เว็บกงสุลนี้ค่อนข้างงง เอาเป็นว่าถามโรงแรมดีที่สุดก่อนเราจะจองเนี่ยดูตั๋วเครื่องบินให้หน่อยเนี่ยแบบคาบเกี่ยวอะบางคนถึง5 ทุ่มแค่กว่าจะออกจากสนามบินก็เป็นวันใหม่แล้วอย่างเงี้ยจะให้จองวันไหนซึ่งจากประสบการณ์ที่ทำมาก็คือเขาก็จะยึดเอาตามตั๋วเครื่องบินของเราว่าเหยียบไทยวันไหนก็คือจองโรงแรมวันนั้น โดยที่โรงแรมที่ออฟได้ถามมาเขาจะมีระยะเวลาให้24ชั่วโมงก็คือจะเช็คเอาท์สมมุติว่าถ้าเราถึงไทยตอน5 ทุ่มของวันที่1เราก็ต้องจองโรงแรมเป็นวันที่1แล้วก็เวลาเช็คเอาท์ก็คือบวกไปอีก24ชั่วโมง แต่ถามโรงแรมก่อนดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเอาคำตอบของในนี้นะซึ่งอาจจะดูงงๆออฟเลยต้องอธิบายเพิ่มก็คือหากเดินทางถึงไทยวันที่2พฤศจิกายนตีหนึ่งควรจองโรงแรมสำหรับวันที่1ถึง2พฤศจิกายน1คืนเหมือนกับว่าให้ไปจองเป็นของวันที่1แล้วออกวันที่2อย่างนั้นแหละ ทั้งที่ถึงวันที่2ตอนตีหนึ่งเนี่ยนะฉะนั้นก็เลยบอกว่าถามโรงแรมดีที่สุด โดยเมื่อได้ผลตรวจโควิดเป็นลบแล้วสามารถเดินทางออกจากโรงแรมได้ในวันที่2พฤศจิกายนก็คือเคสนี้ถึงไทย2พฤศจิกายนตีหนึ่ง แต่ทีนี้คือความเป็นจริงอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากถ้าสมมุติว่าเรากลัวว่าจะจองผิดวันหรือยังไงนะครับเพราะว่าถ้ายังเหลือเวลาอีกหลายวันเนี่ยเราก็สามารถขอโรงแรมเปลี่ยนวันในใบจองโรงแรมได้ อันนี้เกี่ยวกับประกันก็คือเอกสารกรมธรรม์ประกันภัยที่ขอ Thailand Pass ต้องคุ้มครองโควิดหรือไม่ ไม่จำเป็น สามารถใช้ประกันภัยรูปแบบอื่นเช่นประกันทั่วไปหรือประกันสุขภาพที่วงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐได้ ก็เป็นสกุลเงินอื่นก็ได้แต่ว่ามูลค่าเทียบเท่ากัน ก็คือ ไม่ต้องระบุโควิดก็ได้ใช้ประกันของต่างประเทศก็ได้ แต่ต้องระบุตัวเลข 50,000 US ดอลลาร์หรือมูลค่าที่เทียบเท่ากัน แล้วจะทำยังไงถ้าประกันของเรานี่ไม่ได้มีระบุตัวเลขพวกนี้ก็ติดต่อบริษัทประกันหมายถึงว่าประกันต่างประเทศนะติดต่อบริษัทประกันให้ออกใบ certificate ที่ระบุตัวเลขให้เรา ก็คือขั้นต่ำคือ 50,000 US ดอลลาร์จะมากกว่านั้นก็ได้ ประกันบางคนเขียน unlimit เฉยๆไม่ได้ระบุตัวเลขเนี่ยออฟคิดว่าไม่ได้นะครับก็คือต้องให้ระบุตัวเลขด้วย อันนี้คือการตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องบิน ออกจากประเทศต้นทางนะครับก็จำเป็นต้องยื่นผลตรวจโควิดแบบ RT-PCR ในระบบ Thailand Pass หรือไม่ แล้วก็จะมีคนถามอีกว่าประเทศเขามีแต่ PCR เฉยๆไม่มี RT-PCR ใช้ได้ไหมถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆนะก็เป็น PCR เฉยๆนั่นแหละคือถามสถานทูตมาแล้ว PCR เฉยๆก็ได้เพราะว่าบางประเทศนี่ไม่มีจริงๆแต่ของคำถามนี้ก็คือมันต้องมาเอาผลตรวจเนี่ยที่ต้องตรวจ72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากประเทศต้นทางเนี่ยมายื่นใน Thailand Pass หรือไม่ไม่จำเป็นเพราะมันไม่มีให้อัปโหลดไอ้ใบตรวจโควิด72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกอยู่แล้ว แล้วก็คำถามในหมวดเดียวกันใช้ผลตรวจแบบอื่นอย่างเช่น ATK ได้หรือไม่ไม่ได้ต้องเป็น RT-PCR เท่านั้น แต่วงเล็บ PCR เฉยๆเราก็ถามสถานทูตมาแล้วได้ฉะนั้นถ้าเกิดใครกังวลว่าเนี่ยหาได้แต่ PCR RT-PCR ไม่มีอ่ะก็ถามสถานทูตประเทศที่เราอยู่เพื่อความชัวร์ที่สุดแต่ออฟถามมาแล้วอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ตรวจแบบ RT-PCR หรือ PCR ก่อนเครื่องบินออก ไม่น้อยกว่า72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ทีนี้มีบางคนก็ไปตรวจ ATK แล้วก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ขึ้นเจอมาแล้วแล้วดันไปโหลดกระเป๋าก่อน คือกว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจน่ะตอนแรกเราก็นึกว่าตรวจตอนที่โหลดกระเป๋าใช่ไหม ปรากฏว่าไม่มีเพราะว่าสนามบินนั้นดันไฮเทคเกินไป โหลดกระเป๋ากับเครื่องก็โหลดไปแล้วแล้วก็ผ่านตม.ขาออกไปแล้ว แล้วก็ค่อยไปเจอเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารตอนก่อนจะขึ้นเครื่องบินพอดีที่เกตปรากฏว่าดันตรวจ ATK มาเขาไม่ให้ขึ้นเครื่องเอ้านอนสนามบินไปเลยนั้นต้องเป็น RT-PCR หรือ PCR เฉยๆนะครับ ใครหาได้แต่ PCR เฉยๆก็ไปถามสถานทูตเพื่อความชัวร์ก่อนก็ได้ ครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามที่สงสัยนะครับหรือว่าต้องการแชร์ปัญหาของตัวเองว่าขอ Thailand Pass แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับก็สามารถแชร์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ